ขณะที่ตำรวจไซเบอร์ครับลงพื้นที่จังหวัดลำปางจับกุม สอง คดีทั้งเครือข่ายเว็บพนันที่มีสมาชิกกว่า ห้าพัน คนนะครับแล้วเงินหมุนเวียนเนี่ยเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทต่อปีครับรวมถึงจับกุมเจ้าของ สอง บริษัท เอส เอ็ม เอส นะครับที่โฆษณาพนันออนไลน์ส่งหาชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่านับล้านครั้งพันล้านครั้งนะต่อปีครับเห็นตัวเลขแล้วไม่ใช่น้อยๆทีเดียว
โอ้ยนี่เพิ่งได้รับ เอส เอ็ม เอส เองค่ะ ตกใจอยู่เหมือนกัน ส่งมาที่เอส
ครับ
เอ็ม เอส ได้อย่างไรชวนเล่นการพนันมันได้เหรอ
อืม
อืม
ยังคงมีเรื่อยๆนะครับซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาครับผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทนำทีมตำรวจไซเบอร์ครับลงพื้นที่ที่ตำบลหมอแห้วอำเภอเมืองลำปางจับกุมเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
ค่ะ
เอช พี ปอยเปตครับเป็นเจ้าของเนี่ยสามคนและฝ่ายการตลาดอีกสามคนนะจากการตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายพบเปิดเป็นร้านขายของชำบังหน้าแล้วมีการทำห้องลับที่อยู่ภายในห้องนอนนะครับเพื่อใช้เป็นห้องควบคุมสั่งการก่อนที่จะตรวจยึดเงินสดบ้านเครื่องประดับฝังเพชรรถยนต์อีกห้าคันและรถจักรยานยนต์อีกสามคันเนี่ยนะครับมูลค่ารวมๆแล้วเนี่ยกว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับ
สอบสวนผู้ต้องหาทราบนะคะว่าเคยไปทำงานที่ปอยเปตประเทศกัมพูชามา สิบ ปีด้วยกันค่ะ คือมีความรู้เรื่องของการทำเว็บพนันออนไลน์ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปร่วมกับพี่สาวค่ะ เขาบอกว่าเขาไปซื้อแฟรนไชส์เว็บพนันออนไลน์มาเลยนะคะ แล้วก็ใช้บ้านของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เปิดเป็นสำนักงานเลย เปิดร้านขายของบังหน้า มีสมาชิกทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าพัน คน เงินหมุนเวียนก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ต่อปีถึง เจ็ดร้อย ล้านบาททีเดียวมีการแยกบัญชีค่ะ ก็คือให้ลูกค้าโอนเงินเข้า แล้วก็บัญชีโอนเงินคืนให้กับลูกค้าแยกกันนะคะ คนละส่วน ส่วนวิธีรับเงินจะถอนเงินสดจากบัญชีม้า แล้วก็ฝากเข้าบัญชีของตัวเองค่ะ ตำรวจจึงแจ้ง สาม ข้อหานะคะ ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนัน เอาทรัพย์สินกันทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยไม่ได้รับอนุญาตและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและกระทำความผิดฐานฟอกเงิน เพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงินค่ะ
ส่วนอีกคดีหนึ่งนะครับสืบเนื่องจากตำรวจไซเบอร์จับกลุ่มเว็บพนันออนไลน์รายหนึ่งคือ คีปแปดแปด ดอท คอม นะครับก่อนสืบสวนขยายผลจนทราบว่าเส้นทางการเงินของเว็บพนันเนี่ยเชื่อมโยงไปยังบริษัทที่ให้บริการส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส นะเพื่อเป็นการตลาดผ่านเว็บไซต์โดยพบว่าได้ส่ง เอส เอ็ม เอส โฆษณาชักชวนประชาชนเล่นพนันออนไลน์เนี่ยไปแล้วกว่า หนึ่งพัน ล้านครั้งนะคุณผู้ชม
ค่ะ
หนึ่งพัน ล้านครั้งและบริษัทดังกล่าวยังมีการรับผลประโยชน์จากเครือข่ายพนันออนไลน์คือ คีปแปดแปด ดอท คอม โดยตรงอีกด้วยนะครับ ต่อมายังพบอีกว่าบริษัทให้บริการส่ง เอส เอ็ม เอส อีกแห่งหนึ่ง ก็มีพฤติกรรมเชื่อมโยงเว็บพนันอีกเว็บ ลักษณะคล้ายกับกรณีแรก โดยมีการส่งข้อความชักชวนประชาชนเล่นพนันออนไลน์แล้วกว่า สี่สิบ ล้านครั้ง จึงได้รวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อขออนุมัติหมายค้นและหมายจับจากศาลจังหวัดลำปาง ทั้งสองกรณีเนี่ยแจ้งข้อหานะครับ เป็นผู้สนับสนุนจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือ เข้าเล่นพนันโดยการเล่นซึ่งไม่ได้รับอนุญาตนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ